ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับเป็นบรรยากาศคือบ้านสวนนะครับบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับอันนี้ครับผมเปิดรีวิวมานะครับพร้อมกับปลาคาร์ฟนะครับสวยงามนะครับที่อยู่ในบ่อนะครับเห็นไหมนี่นะครับ น้องๆกำลังกินอาหารนะครับนี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับอ่าผมให้ดูนี่นะครับผมอยู่ด้านบนตัวบ้านนะครับ บรรยากาศน่าอยู่มากนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ การเดินทางสะดวกมากของเราน้ำไฟพร้อมนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบ้านบรรยากาศคือบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับนี่นะนี่นี่ผมอยู่ด้านบนตัวบ้านนะครับโอ้โหบรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศคือสำหรับท่านที่ชอบเขาเรียกว่าอ่าเป็นบ้านพักเอาไว้สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับโอ้โหนี่ครับเราจะได้บรรยากาศคือนี่ผมอยู่ในวิวสูงนะ ครับเดี๋ยวเส้นทางในการเดินทางนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยปลาคาร์ฟสวยงามนะครับครับอ่ะป้าเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางในการเดินทางนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดที่ดินแปลงห้าไร่กันนะครับ ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับถนนเส้นนี้นะครับ นี่นะครับจากตัวนี้นะนี่ครับเราวิ่งไปนะครับ วิ่งไปจากตัวนี้นะครับไปถึงช่วงประมาณโรงเรียนช่วงวัดนะครับเราก็ไปตามถนนได้เลยนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงถนนใหญ่หมายเลขสามสี่หกนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายาพุทธมณฑลนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดกิโลนะครับนี่ครับของเราบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับ ถนนหนทางนะครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับนะถนนถนนดำอย่างดีเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีตลาดนัดนะครับเป็นโรงเรียนเป็นชุมชนนะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับก็เป็น มีเพื่อนบ้านนะครับที่เขามาปลูกบ้านอยู่อาศัยแล้วนะนี่ครับ ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปนี่เลยนะครับของเราหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยครับหน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากนี้นะครับเนี่ยจากนี้เราตรงๆไปถึงด้านหลังนะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยคือ เป็นสวนนะครับแล้วก็มีบ้าน พัก พร้อมอยู่เลยนะครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับ มีบ้านนะครับแล้วก็มีโรงจอดรถนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่ เก้าล้านห้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเส้นทาง รอบนอกก่อนนะครับส่วนรายละเอียดแปลงที่ดินครับด้านในนะเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นี่ครับของเราหน้ากว้างติดถนนดำเลยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบห้าเมตรนะครับถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าถนนนะครับทางเจ้าของนะครับก็ปลูกมะพร้าวปลูกต้นกล้วยมีมะนาวนะครับอยู่ในสวนของเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับออกลูกหมดแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศคือร่มรื่นมากนะครับน่าอยู่มากนะครับ เนี่ยครับสำหรับคนที่ชอบนะครับชอบสไตล์เป็นบ้านสวนนะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับมีผลผลไม้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับดูกล้วยนะนี่ครับกล้วยนี่ก็ออกลูกแล้วนะครับ แล้วก็ในสวนของเรานะครับก็จะมี ต้นมะนาวนะครับมะนาวเนี่ยคือมะนาวนี่ก็ออกลูกออกผลนะครับตอนนี้ทางเจ้าของเองก็ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยว อ่าก็ออกลูกออกผลก็สามารถที่จะเก็บขายได้นะครับ นี่ครับกล้วยนี่ก็สามารถตัดขายได้แล้วนะนี่ครับ ครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับ เจ้าของขายเหมานะครับพร้อมบ้านนะครับแล้วก็ดินเนี่ยทางเจ้าของซื้อมาถมเราเอาหน้าดินมาถมอย่างดีเลยนะครับนี่นะนี่ครับ เราถมให้หมดแล้วนะครับก็คือจะมีบางส่วนนะครับที่เป็นพื้นเดิมๆนะครับแต่ทางเจ้าของก็เอาดินมาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้สูงกว่าพื้นพื้นเดิมนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับนี่นะนี่ครับ ถึงด้านแถบนี้นะครับ พอจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับ นี่ครับของเราหน้ากว้างติดถนนนี่ครับอยู่ที่หกสิบห้าเมตรแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับจากนี้ก็ไปแนวตามแนวนี้ครับแนว แนวขอบรั้วนี่เลยนะครับลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ถ้าเป็นด้านแถบนี้ทางนี้อันนี้ก็จะเป็นคนกรุงเทพนะครับที่มาซื้อไปแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนานะครับนะทำเป็นกระต๊อบนั่งพักนะครับดีเลยนะครับสวยนะครับ นี่ครับโซนนี้ตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนของเรานะครับ ครับตัวนี้ทางเจ้าของเขาถมถมดินให้เราสูงขึ้นมาเท่ากับถนนเลยนะครับ นี่ครับของเราต้นมะพร้าวเนี่ยครับมะพร้าวนี่ก็พร้อมที่จะออกลูกหมดแล้วนะครับและอย่างอย่างมะนาวนี่เหมือนกันนะนี่ครับ มะนาวนี้ก็ออกลูกแล้วนะครับ นี่นะครับนี่นี่ออกลูกหมดแล้วแล้วก็ทางเจ้าของก็ทำเป็นระบบน้ำเขาเรียกว่าสปริงเกอร์ไว้นะครับ นี่นะครับทางเจ้าของนะครับเป็นคนที่รักต้นไม้แล้วก็กำลังให้น้ำเนี่ยครับนะ นี่ครับ มะนาวของเรา เริ่มออกลูกดกแล้วด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่ดินของเรานะครับ ที่สวนนะก็จะค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเองเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจเรื่องพวกตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับที่ดินเราก็จะไม่รกนะครับก็จะดูดีนะครับ มองไปไหนก็จะเขาเรียกว่าเจริญหูเจริญตานะครับน่ามองนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพอเข้ามาตัวนี้นะครับ ด้านข้างแล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะครับเป็นแนวส่วนด้านนี้นะครับก็จะปลูกมะนาวนะครับนี่นะ นี่นะครับ เนี่ยครับร่มรื่นนะครับน่าอยู่นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับที่ดินแปลงห้าไร่นะครับพร้อมบ้านอยู่อาศัยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับดูมะพร้าวเนี่ยครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่นะครับดูจากพื้นนะ <laughs> จากพื้นแล้วก็นี่นะครับนิดเดียวนะครับโอ้โหมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยมากนะครับ นี่ครับนิดเดียวนะครับเห็นไหมผมนั่งอยู่นี่นะผมนั่งนะนี่ครับดูเดี๋ยว นี่นะครับ ถ้าเราซื้อนะครับเราสามารถที่จะต่อยอดได้เลยนะครับดูแลใส่ปุ๋ยเขานะครับ แล้วอีกหน่อยแล้วก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ครับวันนี้ถือว่าผมพามาชมบรรยากาศบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับนะเราจะเห็นบรรยากาศคือบรรยากาศคือเขาเรียกว่าแดดร่มลมตกช่วงนี้นะครับอากาศเย็นๆนะครับ ครับส่วนนี้ทางเจ้าของถมดินขึ้นมานะครับนี่นะเนี่ยเนี่ยจะสูงแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับทางเจ้าของก็ทำ คันทำคันเนี่ยครับเป็นทำเป็นคันล้อมรอบแปลงที่ดินของเรานะส่วนด้านนี้ก็จะมีพื้นที่นะครับ อ่าให้เป็นร่องสวนนะครับร่องสวนเพื่อที่จะเก็บน้ำเอาไว้ทำสวนทำเกษตรของเราได้แล้วก็ ปล่อยปลาเลี้ยงปลาไปนะครับ ครับแล้วก็ทางเจ้าของครับวางระบบอันนี้ไว้นะครับนะระบบน้ำเนี่ยครับระบบน้ำสปริงเกอร์ไว้นี่ครับมีท่อนะครับก็จะไปตลอดตามสวนของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดสปริงเกอร์นะครับก็สปริงเกอร์ก็ทำงานนะครับ เนี่ยส่วนนี้ก็จะผุดทำเป็นร่องนะครับร่องร่องน้ำล้อมรอบที่ดินของเรานะครับแล้วก็ที่ดินเราจะเป็นจะมีอยู่เกาะอยู่ด้านในนะครับ ครับแล้วก็ส่วนมุมนี้นะครับมุมนี้ปลูกกอไผ่ไว้นะครับเอาไว้เย็นๆกอไผ่นี่เราก็สามารถที่จะกินหน่อเขาได้นะนี่ครับ ครับเอาไป แกงเอาไปผัดอะไรได้นะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับเสาเขตของเรานะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับแล้วก็จากตัวนี้อ่าเราไปด้านหน้าถนนนะครับ นี่เลยนะครับตรงๆมานี่นะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้าน ด้านหลังนะครับด้านด้านหน้าด้านหลังจะจะจะเท่ากันนะครับ จากนี้ไปถึงด้านแถบนี้นะครับของเราก็จะอยู่ที่หกสิบห้านะครับแล้วก็บริเวณด้านแถบนี้ด้านหลังแปลงที่หนึ่งเรานะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศคือวิวท้องนาทั้งหมดนะครับ ครับถ้าแถวนี้นะครับเวลาเขาทำนาหมดนะครับเราจะเห็นธรรมชาติคือวิวนาข้าวทั้งหมดนะครับก็จะเหลืองสวยเลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบนะครับบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับที่ดินแปลงนี้สามารถอตอบโจทย์ได้เลยนะครับมี พร้อมหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าว กล้วยนะครับมะม่วง มะนาวมะนาวมีครบหมดเลยนะครับ ผมจะให้ดูแนวขอบเขตให้ครบก่อนนะครับส่วนด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับและก็ตัวบ้านนะครับนี่นะ เนี่ยให้ดู ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ผมจะได้เห็นนะครับว่านี่คือด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะปลูกมะพร้าวไว้นะครับ มะพร้าวก็ นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับนี่ทางเจ้าของตัดแล้วด้วยนะครับ สามารถที่จะได้กินน้ำแล้วนะนี่ครับ ผมเดินอยู่นี่ครับร่มรื่นมากนะครับ ดูมะพร้าวนะครับดกมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของนะครับทำเป็นสะพานนะนี่ครับ สะพานข้ามไปแถบด้านโน้นนะครับนี่นะนี่นี่ นี่ครับดกมากนะครับถึงขั้นต้องผูกเชือกไว้เลยนะครับ ครับส่วนคันนี้นะครับคันนี้ก็ทำไว้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เวลา หน้าน้ำหน้าอะไรมานะครับน้ำก็ไม่เข้านะครับเราทำเป็นที่กันน้ำไว้ให้เลยนะครับเรียกว่าคันนี้นะนี่ครับ เพราะของเราเราอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับเดินทางก็สะดวก น้ำไม่ท่วมนะครับของเราอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับเห็นไหมนี่คือนี่คือเป็นพื้น พื้นดินพื้นที่เขาจะเตรียม ทำนาหน้าต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่ชอบเขาเรียกว่าเบื่อสังคมเมืองเบื่อความวุ่นวายนะครับอยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้มั่งครับในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับในช่วงวัยเกษียณนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับของเราแนวเขตของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่เลยนี่ครับ แล้วก็จากตรงนี้นะ แล้วก็ไปด้านนี้เลยครับส่วนด้านนี้จะเป็น ด้านหน้าบ้านแล้วนะครับนี่นะนี่ครับ ส่วนด้านหน้าบ้านจากนี้ก็ไปหน้าบ้านนะครับ แต่ผมขออนุญาตตัดจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปตรงช่วงหน้าบ้านนะครับเข้ามาดูตัวบ้านนะครับ ครับส่วนด้านนี้คือทางเข้านะครับทางเข้าไปหน้าบ้านเรานะครับ ทางเข้าของเรานะเนี่ยครับผมชอบมากนะครับบรรยากาศแบบนี้คือด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับคือทางเจ้าของเขา ปลูกมะพร้าวไว้นะครับ ก็จะ มีด้านคันบ่อนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับเนี่ยยิ่งตัวนี้นะนี่ครับมะพร้าวลูกต้นนี้นะครับดูดิ นี่นะครับ โอ้โหนี่ครับเนี่ยติดพื้นเลยนะครับนี่เขาเรียกว่า ติดดินนะครับติดดินถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าคนติดดินนะครับอันนี้ก็มะพร้าวติดดินนะเตี้ยมากเลยนะครับแล้วก็ออกลูกนะครับดกนะนี่ครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับนี่นะด้านข้างเมื่อกี้ที่ก่อนหน้าที่ผมให้ดูนะครับที่เลี้ยงปลาปลาคาร์ฟไว้ในบ่อนะครับ นี่ครับเนื้อที่บ่อก็ประมาณงานกว่านะครับนิดเดียวนะครับ เพราะดินส่วนใหญ่นี่คือทางเจ้าของซื้อเข้ามาเพิ่มนะครับซื้อคือไม่อยากจะให้เสียพื้นที่เยอะนะครับทางเจ้าของเองก็เลยซื้อดินเข้ามา ถมเนี่ยครับถมถนนเนี่ยนะครับนะทำเป็นถนนทางเข้ามาตัวบ้านนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงบ่อนะครับก็จะไม่ใหญ่มากนะครับก็ถือว่ากำลังดีนะครับ เนี่ยครับเราจะได้บรรยากาศคือโอ้โหน่าอยู่มากนะครับ ส่วนหน้าบ้านนะครับเราสามารถที่จะทำรั้วนะครับรั้วปิดรั้วอะไรของเราได้เลยกลางค่ำกลางคืนก็ได้นอนหลับสบายนะครับ เนี่ยส่วนนี้ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับนะ เนี่ยครับหน้าบ้านเรามีรั้วปิดลุกเข้ามานะครับเนี่ยนะเข้ามานี่เลยนะครับ พอมาถึงนี่ปุ๊บอันนี้คือในตัวบ้านแล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับ คือเป็นบ้าน พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ ถือว่าทำไว้อย่างดีเลยนะครับนี่นะค่อนข้างที่จะมาตรฐานเลยนะครับ ครับของเราจะเป็นบ้านบ้านปูนยกพื้นสูงนะครับนี่นะ บ้านปูนยกพื้นสูงแล้วก็อย่างสิ่งปลูกสร้างนะครับทางเจ้าของบอกแล้วนะครับถ้าอย่างเป็นอ่าอย่างอย่างโครงเหล็กนะครับก็คือเรายกให้นะครับก็คือขายเหมาเลยนะครับเนื้อที่ห้าไร่พร้อมสวนแล้วก็ถมดินมีรั้วรอบอ่ามีเขาเรียกว่าอ่าคันกันดินนี้ครับก็คือขายเหมานะครับถ้าอย่างนี้นะครับอย่างอ่าพวกโรงจอดลงจอดรถนะครับก็คือยกให้หมดเลยนะครับ บรรยากาศคือเย็นสบายเงียบสงบดีด้วยนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนนะครับครับส่วนด้านนี้นะด้านนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นมานะครับ นี่ครับพอเราขึ้นมานะครับมุมนี้นะครับ เราสามารถที่จะมองบรรยากาศตอนเช้าได้นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคือด้านแถบนี้นะครับจะเป็นทางทิศเหนือนะครับเราจะมองเห็นได้เยอะเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ เรานั่งอยู่ที่สูงนะครับจะเห็นอะไรค่อนข้างที่จะ ได้เยอะนะครับแล้วก็จะมองบรรยากาศคือ สวยเลยนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบ้านสไตล์แบบนี้นะครับ เป็นบ้านสวนก็ได้บ้านอยู่อาศัยก็ได้นะครับวันหยุดวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราสามารถที่จะวิ่งมาสวนของเราได้นะครับ ครับอันนี้ผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับด้านในนี้ค่อนข้างที่เขาเรียกว่าจัดจัดสถานที่ไว้ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับมุมนี้ก็มุมเอาไว้นั่งดูทีวีกับครอบครัวนะครับแล้วก็จะมีมุมกระจกนะครับสามารถที่จะเปิดแล้วมองไปรอบนอกได้นะครับนี่นะนี่ครับ นี่ครับดูดูเจ้าตัวเล็กเนี่ยครับกำลังซนเลยนะครับนี่นะนี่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 เป็นไง นี่ไง <laughs> มองหน้าด้วย <laughs> เจ้าเหมียวนะเจ้าเหมียว <laughs> ครับส่วนด้านเฟอร์นิเจอร์นะครับอย่างถ้าเป็นโต๊ะเป็นเตียงเนี่ยคือทางเจ้าของไม่ได้ให้นะเราก็อาจจะเป็นพวกแอร์นะครับแอร์เนี่ยคือเรายกให้นะครับถ้าอย่างเป็นพวกตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์ที่มันสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เราก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทางเจ้าของไม่ได้ให้นะครับหรือว่าท่านใดอยากจะ ซื้อเลยก็เข้ามาคุยกันในส่วนเรื่องราคานะครับก็คือมาคุยกันนะครับ แต่เราให้ตรงแอร์นะครับแต่ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคือเราไม่ได้ให้แต่ถ้าบอกเอออยากจะซื้อก็คือเข้ามาคุยกันนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านนี้คือก็จะเป็นทางที่ไป ครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีอยู่สองห้องนอนนะครับอันนี้คือห้องนอนนะครับ เนี่ยครับก็ถือว่ากว้างนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับก็คือสามารถที่จะอยู่เป็นครอบครัวได้พ่อแม่ลูกได้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ เนี่ยครับเราได้เห็นบรรยากาศคือทางเจ้าของอยู่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะแต่พอดีมีอีกที่หนึ่งนะครับทางนี้ก็เลยวิ่งดูแลไม่ไหวนะครับส่วนนี้ก็เลยอบอกว่าอยากจะขายออกไปมากนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเองก็มีพื้นที่อีกแบบนี้เหมือนกันนะครับทำเป็นบ้านสวนนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำนะนี่ครับห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็มานี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำครัวนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำครัวนะครับ สามารถที่จะทำกับข้าวกับปลาได้หรือว่าจะทำด้านล่างก็ได้นะครับเพราะว่าพอเราเนี่ยปุ๊บนะครับเราเราก็สามารถที่จะเปิดประตูปุ๊บลงมานี่เลยนี่ครับเห็นไหม นี่ครับพอเปิดประตูปุ๊บเราก็จะมาอยู่ในส่วนนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ใช้สอยนะครับเอาไว้ทำเป็นที่จอดรถเก็บของได้นะครับนี่นะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ เก็บของนะครับ อันนี้ก็เก็บของได้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ เรายังมีพื้นที่เหลือนะครับ นี่ครับเพราะว่าทางเจ้าของนะครับเน้นเขาเรียกว่าอินทรีย์ชีวภาพนะครับดูจากนี่ครับน้ำหมักนะ เนี่ยครับเราค่อนข้างที่จะเน้นอินทรีย์ชีวภาพเราไม่ค่อยเน้นสารเคมีนะครับในสวนเราส่วนใหญ่จะเป็นพวกอินทรีย์ชีวภาพนะครับเนี่ยทำน้ำหมักน้ำอะไรได้เลยนะครับใส่ต้นไม้ของเราก็มีพริกข่าขิงตะไคร้นะครับก็กินได้อย่างปลอดภัยนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับที่ดินที่สวยพร้อมบ้านอยู่อาศัยนะครับเนื้อที่ห้าไร่นะครับมีสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็พร้อมผลไม้เต็มสวนเลยนะครับเจ้าของขายเหมาเลยนะนี่ครับ ส่วนด้านหลังเราก็จะมีพื้นที่บ่ออีกเนื้อที่ประมาณงานฝานะครับนะ นี่ครับดูมะม่วงนะครับเนี่ยเนี่ยต้นนี้ออกดอกเต็มเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ